เมื่อวันนี้มีคำถามจากญาติโยมบางท่าน ในกรณีที่ เอ่อ เราตั้งท้องอยู่ตั้งครรภ์อยู่ เราสามารถที่จะ เข้าไปร่วมพิธีอุปสมบทได้หรือเปล่านะ ก็ได้เจริญพรบอกไปว่าได้ไม่มีปัญหาอะไร ภายหลังพอญาติโยมกลับไปแล้วก็ทำให้ได้ คิดถึงว่าทำไมถึงจึงมีความคิดว่า ผู้ที่ตั้งครรภ์ไม่สามารถเข้าไปในพิธี อุปสมบทในอุโบสถได้ จำได้ครับคล้ายคลับคลาว่า มีความเชื่อของ คนไทยเราบางกลุ่ม บอกว่าในขณะที่พระท่านทำพิธีอุปสมบท เรียกว่าในตอนท้ายๆนี่ เป็นการที่สวด ยติ คือหมู่สงฆ์ทั้งสิบรูปเนี่ยที่นั่งหัตถบาทจะมานั่งล้อม ล้อมรอบผู้ที่อุปสมบท แล้วก็สวดยติ หรือว่าคนไทยก็จะเรียกสั้นๆว่าสวดยัต งั้นชาวบ้านชาวช่องทั่วไปก็ ให้มีความเข้าใจว่า ยัดยัดนี่คือยอยักษ์มหันอากาศดอเด็กนะ ยัดความเป็นพระเนี่ยใส่ไปใน บุคคลนั้นนะจากคนธรรมดาให้เป็นพระ ก็มีความรู้สึกเป็นพิธีกรรมที่ขลังแล้วก็ สามารถที่จะ ทำให้บุคคลธรรมดานี่ยัดไปเป็นพระได้ ไอ้คำว่ายัดตัวนี้มันก็เลย ทำให้เกิดคน ท้องเนี่ยก็เลยกลัว กลัวว่าถ้าเกิดเข้าพิธีสวดยัตติ หรือพิธีสวดยัดด้วยนี่ก็จะ ทำให้เวลาคลอดนี่ คลอดไม่ออก ซึ่งจริงๆแล้วมันคนละเรื่องกัน คำว่ายัตตินี้ในขณะที่ทำพิธี อุปสมบทนี้มาจากคำว่ายัตติจตุตกรรมวาจา คือ กรรมมียติเป็นที่สี่ หลังจากที่กุลบุตรนะ ทำการ สอบ ทวนอันตรายิกธรรมคือสิ่งที่ ไม่สามารถบวชได้แล้วนะเป็นโรคเรื้อนหรือเปล่าเป็น เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไหม ก็ค่อยทำพิธีสวดยติยติก็เหมือนกับ เหมือนในระบบรัฐสภาที่เขาตั้งยติอย่างนี้อภิปราย แต่ยตินี้เป็นยติในหมู่สงฆ์ ยติจตุตกรรมวาจานี่จะว่าไปแล้วก็ เป็น สังฆกรรมที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะ เพราะว่าต้องใช้หมู่สงฆ์ในการรองรับนะแล้วก็สวดถึง เอ่อสามครั้ง คือตั้งยติก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็สวด อนุสาวนา อีกสามครั้ง แต่ที่ท่านกล่าวว่ายติเป็นที่สี่นั้น คือท่านกล่าวโดยอนุโลมปฏิโลม ท่านก็ใช้เป็นหลักของภาษาศาสตร์ แต่การความเข้าใจของคนก็ไม่เข้าใจนะในคนไทยเรา ว่าเสียงในภาษาบาลีคำว่ายติจตุตกรรมวาจา จะไปพ้องกับคำว่ายัตในภาษาไทย จะว่าไปแล้วนี่ก็เป็นเรื่องของสมมุติ สมมุติของภาษา ถ้าเรา ไปยึดถือสมมุติมากเกินไป ก็ลำบากเหมือนกัน สมมุตินี่มีเพียงเอาไว้ใช้เป็นอุปกรณ์ ในการดำเนินชีวิตให้ราบรื่นดีงาม และแน่นอนว่าสมมุติบางทีมันก็มีการซ้ำกันได้ เช่นคำว่ายติอย่างนี้เป็นต้น หรือในภาษาไทยอย่างเงี้ยเลขเก้าอย่างเงี้ย ไปพ้องกับคำว่าก้าวหน้านะ ถ้าเกิดว่าเราได้อยู่ บ้านเลขที่เก้าซอยเก้าถนนเก้าอะไรเก้าทุกอย่างเลยนะ แต่เราไม่ทำมาหากินนะ นี่คือไปยึดในสมมุติ ไม่ได้ยึดที่ พฤติกรรมในการกระทำ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งใจทำมาหากินบางที ตัวเลขที่เราคิดว่าคนอื่นเขาคิดว่าไม่ดีอาจจะดีก็ได้ ล่าสุดมีชาวสิงคโปร์คู่สามีภรรยาท่านหนึ่ง เขามานั่งสนทนาธรรม เขามีความ เชื่อว่าเลขสิบสามที่คนอื่นคิดว่าเป็นเลขไม่ดีนะ เป็นเลขที่ดีสำหรับเขาเป็น lucky number ของเขา แล้วก็ภายหลังก็มาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ยิ่งเข้าใจ ในสมมุติไปอีก ฉะนั้นการที่จะเข้าใจสมมุตินี่ไม่ได้ว่าอยู่ดีๆ แล้วเราจะเข้าใจได้เลยเราต้องอาศัยการ ประพฤติปฏิบัติการสังเกตสังการการพิจารณาไต่ตรองด้วยสติปัญญา เราจะเห็นได้ว่าบางทีอย่างเลขเก้าของไทยอย่างนี้เราชอบ แต่ว่าบางทีคนญี่ปุ่นก็อาจจะไม่ชอบ ถ้าจำไม่ผิดประเทศญี่ปุ่นไม่ชอบเลขเก้าเพราะว่าเสียงไปพ้องกับ คำว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเจ็บป่วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเลขสี่อย่างนี้นะ เลขสี่ คนจีนก็ โดยเฉพาะจีน แต้จิ๋วอย่างเงี้ยก็จะมีความ รู้สึกว่ามันเสียงมันพ้องกันกับซีที่แปลว่าตาย แต่ว่าถ้าเป็นจีนแมนดารินนะจีนกลางมันก็ไม่ใช่ซีแล้ว จีนมีหลายจีน ฮักก้าจีนแคะ จีนไหหลำ จีนแต้จิ๋วจีนแมนดารินคือจีนกลาง จีนกลางจีนแมนดารินเลขสี่ก็เป็นซื่อนะอีเออซานซื่อ อีเออซานซื่ออู่ลิ่วชีปาจิวสือ เลขสี่ของแมนดารินก็เป็นซื่อแล้วนะ ก็คนละอันกันก็คนละพ้องเสียงกัน บางทีจะทำพิธี อะไรต่างๆ ก็จะ ญาติโยมไม่เข้าใจก็จะเป็นเรื่องของสมมุติก็ทำให้ขัดขวางเหมือนกันนะ เคยมีจะทำพิธีลาสิกขาให้ พระภิกษุ พระนิมนต์พระทั้งวัดขึ้นมาบนศาลาพระมีสี่รูป แม่ โยมแม่พระก็ถามว่าทำพิธีได้เหรอ ลาสิกขาสี่รูป เข้าใจว่าพระสี่รูปนี้คืองานศพเท่านั้น เวลาไปสวดศพนะ แล้วพระท่านก็ตั้งตลปัตรนะ เกิดแก่เจ็บตายโอ้โห เห็นพระสี่รูปนี้ไม่ดีเลยนะ ต้องอธิบายว่าอันนี้เรานิมนต์มาทั้งวัดทั้งวัดมีสี่รูป น่าจะคือต้องดีใจ ดีใจว่าในพิธีของพระลูกชายนี่นิมนต์พระลงมาทั้งวัดได้ แล้วจะว่าไปสี่รูปก็เป็นทำ สังฆกรรมอะไรต่อมีอะไรได้นะ เป็นสงฆ์ เป็นสงฆ์ในกลุ่มสี่ สี่รูปนะ ก็จะมีในพระวินัยว่า ทำสังฆกรรมแบบนี้ใช้พระสงฆ์กี่รูปทำสังฆกรรมแบบนี้ใช้พระสงฆ์กี่รูปนะ สี่รูปก็ทำสังฆกรรมได้ มากมาย หรือว่าไปบิณฑบาตนะ บางทีไปบิณฑบาตในสมัยก่อน ไปอยู่บางวัดนะแล้วก็บ้านบางบ้านโยมบางโยม ไม่ประสงค์ที่จะให้พระ เข้าไปรับบาตรในชายคาบ้านสี่รูป ถ้าพระบิณฑบาตถ้าไปบิณฑบาตแบ่งสายบิณฑบาตแล้วเนี่ย เจ็ดแปดสายเก้าสายแล้วถ้าไปสายนี้นะ พระจะรู้กันทั้งวัดเลยว่า ถ้าไปสายนี้ไปบ้านโยมคนนี้ พระที่จัดสายบิณฑบาตนี้จะไม่จัดสี่รูปไป หรือถ้าช่วงพระเยอะบังเอิญพระจัด จัดไปสี่รูป ให้ยืน หน้าบ้าน หนึ่งรูปนะแล้วก็เข้าไปในบ้านเขานะสามรูปเข้าไปในรั้วบ้านเขานะ สามรูปพระโยมเขาถือ เออคนเนี่ยเวลาถือแล้วก็ เกิดเรื่องราวอะไรนิดหน่อยมันก็ คิดเป็นจริงนะเป็นตุเป็นตานะ ก็ บังเอิญวันนั้น พระใหม่ไป พระใหม่ตื่นสาย ก็ไปบิน แล้วก็บินเข้าไปในบ้านเขานะสี่รูปพอดี โยมก็ใส่บาตรเสร็จ พระกลับออกมา ตอนเย็น ตอนเย็นคนงานที่บ้านเขาก็เกิดเสียชีวิตพอดีหนึ่งคน เขาก็ยิ่งเชื่อไปใหญ่ เขาก็บอกว่า บอกแล้วว่าไม่ให้เข้าไปสีรูปนะ ก็ยิ่งเชื่อในสมมุติของตัวเองไปใหญ่เลยนะ เพราะ มันมีเหตุผลสนับสนุน ในทฤษฎีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า confirmation bias อคติหาข้อสนับสนุน อคติหาข้อสนับสนุนเช่น เราไม่ชอบใครสักคนหนึ่ง แล้วเราก็หาเรื่องราวมาสนับสนุน ที่จะไม่ชอบเขาในเรื่องนั้นๆนะ หรือเราเราเชื่อในหลักการอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็หาเหตุผลมาสนับสนุน หลักการอันนั้นๆมันก็เป็นอย่างนี้นะเรียกว่า confirmation bias อคติ โดยการหาข้อสนับสนุน ความเชื่อของเราที่เราจะไม่ชอบใครเราจะชอบใครเราจะไม่ชอบใคร จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเรามาดูจิตใจของเราเราก็จะเห็นได้ว่า ในขณะที่เราเกิดอคติ นั่นน่ะเราต้อง กำจัด ตัวอคติอันนั้นออกนะ ไม่ต้องไปหาเวลาหาข้อ ข้ออ้างมาสนับสนุนอคติของเรานะ หรือว่าตอนที่เราใจเราไปติดในสมมุติเลขสี่เลขเก้าเลขสิบสามอะไรก็แล้วแต่นะ ตอนนั้นนะถ้าเราดูจิตใจของเราแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อนั่นมันยึดมันถือในในตัวเลข ตอนที่ตอนที่มาสร้างวัดเนี่ยต้องไปขอไปขอบ้านเลขที่ หนึ่งห้าเก้าทับ ซึ่ง เราก็ ถ้าเกิดว่าไปเจรจากับ นะอำเภอเขาเราก็อาจจะบอกเขาได้ว่า ขอเป็นทับเก้าได้ไหมนะเพราะมันก็มาถึง ทับสองทับสามอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะ แต่เราก็มีความคิดว่ามันก็เป็นสมมุตินะมันจะทับอะไรก็เป็นสมมุติ ก็ ยื่นขอไปนะ ก็ได้เป็นทับอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ทับเก้านะ ก็เป็นเลขตัวหนึ่งมันก็คือสมมุติที่ คนเอามาใช้นะ คนคนเอามาใช้ตัวเลขตัวเลขดีขนาดไหนคนไม่ดีก็เยอะแยะนะ ตัวเลขไม่ดีขนาดไหนคนได้ดีก็มี เยอะแยะนะอันนี้ต้องเข้าใจ ในเรื่องของนะสมมุติตัวนี้ด้วย ดังนั้นเมื่อเราประพฤติปฏิบัติเราดูในจิตในใจเนี่ย มันไม่ใช่แค่การจิตใจเรามันเผลอไปยึดถือตัวเลข หรือเผลอยึดถือสมมุติ สมมุติบัญญัติอะไรเท่านั้นนะ บางทีไปเผลอไปยึดอคตินะ เราก็ต้องไปบริหารจัดการไปแก้ไขอคติตัวนั้น อย่าไปหาเหตุผลมาสนับสนุนอคติตัวนั้นเพื่อให้มัน เป็นไปตามกิเลสของเรานะ กิเลสเราเราต้องจัดการนะไม่ใช่ไปหา เหตุผลอื่นๆนะ มาสนับสนุนให้กิเลสของเรา นะมันยังคงอยู่ หรือแม้แต่มองไปที่จิตใจของเรา เรามีความ ห่วงมีความกังวล อะไรต่างๆเหล่านี้นะก็ต้องพิจารณา ความห่วงความกังวลนั้นปล่อยวาง อาตมาภาพได้เคยไปเยี่ยม คนป่วยนะ ในหลายๆกรณีหลายๆครั้ง ถ้าเกิดป่วยไม่หนักเนี่ยยังมีความห่วงอยู่ ยังมีความห่วงอยู่ ห่วง ห่วงแม้กระทั่งว่าอยาก ที่จะทำโน่นทำนี่มีเรื่องอันนู้นอันนี้ที่ยังต้องทำอยู่ บ้านช่องห้องหอ บุตรภรรยา สามี หรือว่าเรื่องราวต่างๆ อันนี้เราก็ต้อง จัดการ ถ้าเกิดมีกำลังวังชาก็จัดการได้ก็จัดการตั้งแต่ยังมีกำลังวังชา คนป่วยบางคนเขาก็บอกได้ บ้านนี้ให้ใครอันนี้ให้ใครอันนี้ให้ใครอันนั้นอย่าทะเลาะกันอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในภาวะจัดการไม่ได้ พูดไม่ได้ สายยางสายท่อออกซิเจนเต็มปาก น้ำเกลืออะไรต่างๆพลุงพลังอย่างนั้นนะ จัดการอะไรไม่ได้แล้ว นี่คือความสำคัญของการปฏิบัติธรรม ถึงตอนนั้นเราต้องบริหารจัดการจิตใจของเราแล้วนะ วาง ปล่อย <coughs> วางความห่วงกลางความกังวลนั้นเสีย เมื่อเช้านี้ตื่นมา ตื่นมาเมื่อเช้านี้ได้ธรรมะอันหนึ่งเอามาฝากพวกเราทุกๆคน ธรรมะที่ พิจารณาเมื่อเช้านี้ก็คือ คนเรา เกิดคนเดียว ตายคนเดียว คนเราเกิดคนเดียวตายคนเดียว เพราะ คืนก่อนก็มาจำวัดที่กุฏิตรงนี้นะ ก็ได้มองเห็นนะบางที รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปผ่านมา เข้าสวนยางขึ้นไปบนเขา สุนัขวิ่งไปวิ่งมานะ แต่เมื่อคืนขึ้นไป อยู่บนภูเขานู้นอยู่ที่กุฏิภูเขานู้น อยู่คนเดียว ถ้าเราอยู่กับคน เยอะๆหลายๆคนเป็นเวลานานเราก็อาจจะเผลอ เผลอลืมไปคิดว่าเราจะต้องอยู่กับเขาตลอดเขาจะอยู่กับเราตลอด เราจะเจอสิ่งนั้นตลอด ถ้าเราอยู่กุฏิข้างล่างนี่อยู่ตลอดเราจะคิดว่า ลืมไปว่าจะต้องเจอสิ่งนี้ตลอด จะต้องเจอรถมอเตอร์ไซค์วิ่งตลอดจะต้องเจอสุนัขตัวขาวตัวดำวิ่งตลอดนะ แต่ถ้าเราพอเราปีกไปอยู่ข้างบนคนเดียวเราจะมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ จริงๆแล้วคนเราก็อยู่คนเดียว จริงๆแล้วตัวเราอยู่คนเดียวอยู่กับกายกับจิตของเรา คนเดียว ในทุกวี่ทุกวัน แต่บังเอิญมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราก็เลยคิดว่าเราอยู่กับคนอื่นตลอด แล้วเราก็เลยพลอยไปมีความอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น งั้นพออยู่ข้างบนก็มีความรู้สึกว่า จริงๆแล้ว เรา เกิดคนเดียวตายคนเดียว งั้นเมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย เราต้องมีความเกี่ยวข้องกับหมู่คณะก็จริงอยู่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเราก็คืออยู่กับตัวของเรา อยู่กับการคิดคิดพูดทำของเราคิดดีพูดดีทำดีของเรา เมื่อเราเกี่ยวข้องกับหมู่คณะแล้วก็เกี่ยวข้องด้วยการคิดดีพูดดีทำดีแต่จริงๆอ่ะเราเนี่ยอยู่อยู่กับตัวเรา คนเดียว นั้นไม่ใช่ว่าเราจะเอาไอ้ตัวเราที่ว่าเกิดคนเดียวตายคนเดียวเนี่ยไปยึดถือ ทุกอย่าง มอเตอร์ไซค์สุนัขอะไรต่างๆมันไม่มันไม่ได้นั่นเท่ากับว่าเราหลงเราเผลอไป นั้นดูอย่างคนที่ใกล้เสียชีวิต เมื่อเช้านี้ก็คิดถึงคนที่ ใกล้เสียชีวิตนะคนตาย ถึงตอนตายก็ตายคนเดียวนะ ญาติมาห้อมล้อม เต็ม ห้องไปหมดนะ ญาติมาห้อมล้อมเต็มห้องไปหมด ได้บอกลาได้ล่ำลานี่ก็ถือว่ามีบุญ แต่ถือว่าถึงเวลาแล้ว ตายไปแล้วก็ไปคนเดียว ไปกับบุญกับบาปนะ เมื่อเหมือนกับตอนเกิดนะ เกิดก็ก็เกิดมาคนเดียวนะตอนเกิดมา ตอนเกิดมาแบบเบาะก็ อยู่ใน ห่อผ้าเขาห่อผ้าไว้นอน คุดคู้อยู่ในห่อผ้า แล้วก็ค่อยๆตอนโตเจริญวัยไป พอตอนแก่ตอนเจ็บ ตอนจะตายก็ต้องมานอนคุดคู้อยู่ในห่อผ้า แล้วก็เดินทางไปคนเดียวอีกเหมือนกัน นะ แต่ไอ้อย่างนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วแต่ว่า เกิดมาก็พร้อมกับ บุญกุศลของเก่าบุญบาป ตายไปก็ตายไปพร้อมบุญกุศล บุญบาปที่มันติดตัวไป แต่ประเด็นก็คือว่าในเมื่อเราเข้าใจว่าเกิดคนเดียวตายคนเดียวแล้วเนี่ยในระหว่างที่ยังไม่ตายเนี่ย ต้องวางใจละความยึด ละความยึดถือให้มาก ไม่งั้นใจมันก็เผลอไปยึดถือว่ามัน ไอสิ่งที่เราได้พบได้เจอมาเนี่ยมันต้อง อยู่กับเราตลอดมันไม่อยู่กับเราตลอดหรอก แม้แต่สิ่งที่อย่าว่าแต่สิ่งที่มันอยู่ในโลกนี้เลย ที่มันไม่อยู่กับเราตลอดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตใจก็ยังไม่อยู่กับเราตลอดเลย นะความยึดถือในสมมุติอุปาทานความยึดถือในสมมุติ ความยึดถือในอคติต่างๆหรือความโกรธความชอบความชังต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่จรเข้ามาในใจเหมือนกัน จะอุปมาแล้วก็มันจรเข้ามา มันไม่ได้เป็นของที่ถาวรยั่งยืนอะไร งั้นจะไปถึง จะไปถึงสิ่งที่สูงสุดก็ต้องต้องภาวนาประพฤติปฏิบัติ พระอริยเจ้าแล้วพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ ทำสมาธิจิต ปฏิบัติจิตภาวนาเจริญปัญญาจน ปล่อยวางละวางได้หมดจด ถึงความสงบ แล้วก็แม้กระทั่งความสงบ ท่านก็ไม่ได้ยึดถือก็ยังวางความสงบได้ งั้นเราจะไปถึง ความสงบถึงขนาดที่ว่ามีปัญญาละวางจิตที่มันสงบได้เราต้องหาความสงบให้เจอก่อน หรือว่าเราจะ เราจะละวาง ความโกรธได้เราต้อง มองเห็นตัวโกรธให้เจอก่อน เราต้องจะละวางความกังวลได้เราต้องหาความกังวลนั้นให้เจอก่อนนะเหมือนจับขโมยก่อน แต่ส่วนใหญ่แล้วขโมยเข้าบ้านไม่ค่อยรู้ตัว ความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่ค่อยรู้ตัว ความกังวลเกิดขึ้นไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้ตัว โดยเฉพาะความสุขความปลื้มปิ่มใจความสุขความอิ่มเอมใจความแช่มชื่นใจ ได้วัตถุสิ่งของได้เจอบุคคลอันเป็นที่รัก ได้สรรเสริญได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ตำแหน่ง ก็ไม่ค่อยมองเห็นใจตัวเอง คนเราพอไม่ได้มองเห็นใจตัวเองก็เลย ไม่ค่อยได้ดูพฤติกรรมของตัวเรา ถ้ายังอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ไม่เท่าไหร่ไม่ทำให้เดือดร้อนนัก แต่ว่าเป็นก็น่าระมัดระวังเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราจะ ไปคนเดียวแล้วใจมันยังยึดถืออยู่ แต่ถ้าที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยคือปล่อยเผลอไผลไปผิดศีลผิดธรรมอย่างนั้น อันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังให้ ให้เยอะๆนะระมัดระวังให้เยอะๆ เพราะว่ามันไม่ไม่ใช่เพียงแต่ทำให้จิตใจมันไป มีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นแล้ว มันทำให้เราจะลำบากในภายหลังด้วย ยิ่งถ้าเกิดยิ่งผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ยิ่งลำบาก ลำบากเยอะเลยมันเป็นเรื่องของกฎ กฎแห่งกรรมที่เราจะต้อง ระมัดระมัดระวัง ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติก็ไม่ใช่หน้าที่พระอย่างเดียว เป็นหน้าที่ของทุกๆคน เพราะว่าทุกๆคนในโลกนี้ เกิดมาก็ ต้องเจอสัจธรรม ทุกๆคน สัจธรรม ความทุกข์ความไม่สบายใจ ดังนั้นทุกคนจะเจอสัจธรรมนะ ไม่ใช่พระอย่างเดียวที่ต้องเจอความทุกข์สัจธรรม งั้นทุกคนเจอสัจธรรมทุกคนก็ต้องปฏิบัติธรรม อายุมากอายุน้อย ผู้หญิงผู้ชาย ก็ต้องประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหมด อย่าปล่อยนะเวลาให้ เปล่าประโยชน์ อย่าปล่อยให้ มันผ่าน ล่วงเลยไป ไม่งั้นเราก็จะเป็นผู้ที่เสียดาย ในวันที่เราไปคนเดียวแล้วก็ จะเสียดาย ต้องกอบโกยเอา กอบโกยเอาทรัพย์ภายใน <coughs> ให้ไปให้ได้เยอะๆ ทรัพย์ภายในคือศรัทธา ทรัพย์ภายในคือปัญญา อย่างนี้ต้องกอบโกยเอาไปให้ได้เยอะๆ จริงๆวันนี้ตอนแรกขึ้นมาบนศาลาก็จะ ไม่คิดว่า จะต้องพูดอะไรเยอะ เพราะว่าตอนแรกมี คนนั่งบนศาลา คนเดียว แต่พอมาคิดไปว่า เราก็ไม่ได้พูดกับ ผู้ที่นั่งบนศาลาคนเดียว เพราะว่าพระท่านก็บันทึกเสียง ก็เท่ากับว่า พูดกับคนทั้งโลก แล้วก็จะได้เผื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อไป อาตมาภาพก็ ระลึกนึกถึงความไม่ประมาทอยู่เนืองๆ ถ้าสมมุติเราไม่อยู่แล้ว ก็ยังได้มี อุปกรณ์อะไรไว้ติดวัดคู่วัด ในการสอนธรรมะ บางทีบางวัดมีแต่วัดเจ้าวาด ผ่านไปหลายรุ่นหลายรุ่นหลายรุ่น ก็ ไม่รู้เลยว่าแต่ละองค์ ได้สอนธรรมะอะไรบ้าง พอวัดในรุ่นหลังไม่มีธรรมะวัดก็ไม่แตกต่างอะไรจาก ศาลเจ้า แต่ถ้าเกิดว่ามีธรรมะแล้ว วัดก็คือที่ที่ ประพฤติปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นในส่วนของส่วนตัวอาตมาภาพว่าก็ต้องพิจารณาอย่างนี้ ในส่วนตัวของพวกเราทุกๆคนก็พิจารณาด้วย ให้อยู่ด้วยความไม่ประมาทแล้วก็เตรียมความพร้อม กันทุกๆคนเพราะยังไงแล้วเราก็ มาคนเดียวไปคนเดียวนะเกิดคนเดียวตายคนเดียวนะ อ้าววันนี้ วันนี้ก็ให้ธรรมะพอสมควรนะเจริญพร